คลิปแพร่ภาพสดนะครับ สดๆเลย สนามศรีนครินทร์64ครับ ตามภาพเลยนะครับ เจ้าของฉายาของเฟยหงนะครับ ดูจากทรงผมนะครับ อันนี้ ปะทะกับ พี่หนุ่มสารคามนะครับพี่หนุ่ม คู่กับพี่ยาว58นะครับต่อ 3-2นะฝั่งนี้ก็มี ตัวทำนะครับของเฟยหงแล้วน้องแพนนะครับเสื้อสีชมพู กับ พี่มัดนะครับ 3-2นะครับเสิร์ฟฟรีนอกเส้นนะครับ 10-11นะครับพี่หนุ่มตามอยู่นะครับเราจะถอยมุมกล้องอีกนิดนึงนะครับ พี่มัดชง มุมนี้อาจจะมืดนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ ขอช็อตนี้กันนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมกล้องให้นะครับผม ฉายาหงเฟยหงนะครับ ฝั่งโน้นนะครับมีแต่ลูกบาศก์นะครับ สนามศรีนครินทร์64นะครับ คู่ไฮไลท์ของวันนี้นะครับ พูดผ่านแพร่ภาพสดอย่างเดียวนะครับ นี่คือตามภาพนะครับหวงเฟยหงนะครับ จะปะทะกับ โน้ตทีมชาตินะครับหรือว่าโน้ต ภัทรพงศ์ยุพดีนะครับที่นัดแนะกันไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ดูช็อตนี้นิดนึงนะกล้องนิ่งๆกัน โอเคนี่คือโฉมหน้าของหนุ่มสารคามนะครับ สวัสดีครับเพชรสวัสดี โอ้โหกินหมูสองเซตเลยนะไอหมูก๊อฟ หมูก๊อฟกินหมูก๊อฟ ลูกพี่โทษนะพี่ปลาแดงสวัสดี นี่คือปลาแดงนะครับมวยเก๋า มุมกล้องอาจจะช้าไปนิดนึง โอเค สนามศรีนครินทร์นะครับซอย64นะครับพิกัด เยื้องๆกับห้างซีคอนสแควร์นะครับถนนศรีนครินทร์นะครับ สำหรับเจ้าก๊อฟมวยอ่อนนะครับ ที่ยินดีนะครับที่เข้ามาร่วมชมในภาพสดนะครับ ฝั่งพี่หนุ่มสารคามนะครับต่อ 3-2นะครับ แผลนี้นักกีฬาไม่อยากเตะนะครับแต่ด้วยสปอนเซอร์หนุ่มไฟแรงนะชี้ตามไปครับ พี่กบนะครับชื่อพี่กบนะครับ นี่คือห่วงเฟยหงนะครับ ฝั่งโน้นขึ้นเตะนะครับ ห่วงเฟยหงนะครับฉายาเขาไอ้หนุ่มผมยาวนะครับ จาก ย่านเทพรักษ์ปากน้ำนะ แมตช์ที่คุยกันนะครับระหว่างรอโน้ตนะครับเป็นค่ายของจืดโคราชนะครับที่จะเข้ามาเดี่ยวกับหงเฟยหงนะครับ สตาร์ทราคาขั้นต่ำให้กันจากสปอนเซอร์ราคา 10,000 บาทขึ้นแต่ฟูเชื่อว่าแผลนี้นะครับเจ้าสนามนะครับตามภาพทุกคนเลยนะครับ จะมีราคาไม่ต่ำกว่า 30,000 นะครับ น่าจะไม่ต่ำกว่า 30,000 นะถ้าจืด กล้าเข้ามาเยือนหงเฟยหงถึงสนามนะครับ นี่คือเจ้าเป้นะครับไอตัวยกหนุ่มรถถังนะครับ นี่คือสปอนเซอร์นะครับพี่กบนะครับผมสปอนเซอร์เลือดใหม่ไฟแรงนะครับ นิสัยบูดุดันใช้ได้นะครับ ป้าอ้วนประเวศเรามานะป้าอ้วนสวัสดีครับ ป้าอ้วนประเวศเสื้อสีม่วงนะครับ ดาบอ้วนนะครับที่รู้จักกันดีนะครับในนามของนักกีฬาตะกร้อนะครับ ทักทายน้องตูนนะฮะและพี่บานปากน้ำนะตูนคาแคร์นะครับ โอ้โหช็อตนี้เกือบได้นะครับ ช็อตนี้เกือบได้นะครับ แผลนี้ฟูไม่ได้เล่นการพนันนะครับจะแพร่ภาพสด พยายามที่จะสื่อในเรื่องของกีฬาเป็นหลักนะครับ เขาต่อ 3-2 เลยลองไว้200นะครับ พอแก้กระใสนะครับ คู่นี้ต่อ 3-2 นะครับพี่หนุ่มคู่กับพี่ยาว58นะครับ ต่อฝั่งโน้นก็เป็นรวมค่ายนะครับมีพี่มัดนะครับ ก็ตัวเตะของเฟยหงแล้วตัวยกแพนนะครับน้องแพนจากลำ2นะครับ เป็นเดี่ยวเวทกลางๆนะครับสำหรับน้องแพนเสื้อสีชมพูฝั่งโน้นนะครับ นี่คือลีลาของสปอนเซอร์ดาบอ้วนนะครับเทรนเก่งมากแต่เตะกล้อไม่เป็นนะครับ ไม่เหมือนป่าแดงนะ ตัวนี้เก่งจริงนะครับ โคตรตะกร้อของค่ายวชิรธรรม58นะครับ มีลูกศิษย์ลูกหาวันนี้ค่ายสวนยามนะครับจะเดินทางมาเยือน นะครับ เอาน้องเชียร์มาแลกข้ามน้องนิกนะครับ แต่ว่ากำลังเดินทางมาจากงานพัทยานะครับหลังค่ายสวนยามตกรอบนะครับ โอเคกลับสู่เกมนิดนึงนะครับทักทายน้องบอลเซปักนะครับ สุดหล่อมวยอ่อนย่านราชวิถีนะครับ โอเคพี่หนุ่มบล็อกไม่อยู่นะ เริ่มต้นเกมมานะครับพี่หนุ่มนำค่อนข้างขาดนะครับ6-2นะครับขานอกฝั่งนี้ฝั่ง2ต่อนะครับ แต่ตอนนี้ฝั่ง3พลิกกลับมานำนะครับ12-11นะครับ นี่คือหวงเฟยหงนะครับ นี่คือห่วงเฟยหงนะครับ สวัสดีครับน้องบอลนะครับที่ พิมพ์ทักทายมาในกระดานแพร่ภาพสดนะครับ บอลมวยอ่อนนะครับ จากสนามย่านค่ายวิถีนะครับ นานๆทีจะโผล่หน้าใบหน้าหล่อๆใสๆมาที่สนามเสรีไทยนะครับ หรือว่าเคยเข้ามาในยุคของสนามวังหินนะครับ โอเค ขอบคุณน้องบอลนะครับที่ทักทายมาว่าเด็ด แรงดีนะครับมันเหมือนเจ้าของนะครับเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ โอเค ขึ้นแท่นไปแล้วนะครับฝั่ง3นะครับ มาแซงจากลูกเสิร์ฟนะครับ แค่นี้ฟูน่าจะโดนค่าขนมไป200 บาทนะครับ นี่เปลี่ยนนิดนึงนะมุมกล้องฝั่งน้องๆเนี่ยฮะน้องนิกนะครับอายุ15 ปีนะครับ แต่ฝีไม้ลายมือในสนามนี่ เทียบชั้นกับผู้ใหญ่ได้นะครับ โอเค match point ครับ ทักทายน้องแทนนะครับ ไอ้หนุ่มบ้านนอกนะครับเจ้าของเฟซ ไกลนะลูกนี้ นี่คือห่วงเฟยหงนะครับ มนุษย์บินได้นะครับ เมื่อวานปราบสะคลองตันไปขาดลอยนะครับ15-7นะครับ ก่อนหน้านั้นก็ปราบเจวัดซันแม็กไปนะครับ15-12นะครับ ด้วยเหลี่ยมแปรข้ามฟรีนะครับ ยังอยู่นะครับยังอยู่ สวัสดีครับนี่ฮะนะครับดาบอ้วนสนประเวศนะครับ สีก็อีกคนหนึ่งนะครับที่ชื่นชอบตะกร้อเป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะตะกร้อเดิมพันรวมทั้งตะกร้อถ้วยด้วยนะครับ ฝีมือไม่เท่าไหร่แต่ใจรักนะครับ ดูฝีมือของ เดี๋ยวจบคลิปเดี๋ยวให้ดูกล้อง โอเคทักทายนะครับพี่โอนะครับสปอนเซอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับ จากค่ายโซนระยองนะครับ จะทักทายไปเรื่อยๆนะครับรวมถึงเจ้าเอ็มนะครับไม่หล่อและไม่แซ่บนะครับ จากค่ายเสนานะครับฉายาเอ็มหลังเท้านะครับ ที่ได้ฉายา นี้เพราะว่าเป็นอาปาหลังเท้านะครับสำหรับเจ้าเอ็มนะครับ เสิร์ฟไม่กินใครเลยนะครับ ถ้ามองตามภาพนะครับเดี๋ยวฟูจะชี้ให้ดูนะครับเป็นค่ายโคราชบุกศรีนครินทร์64นะครับวันนี้ตัวรับแขกเยอะนะครับ โอเคดูช็อตนี้ จบเกมการแข่งขันพร้อมกับค่ายโคราชนะครับ ที่เดินทางเข้ามาถึงสนามพอดีนะฮะดูจากภาพ ทางเข้านะครับมุมตรงกลางเลยนะครับ โอเคเป็นการพ่ายแพ้ไปนะครับของพี่หนุ่มสารคามด้วยแผลฟรีนะครับ ไม่มีตัวทำนะครับมีใช้ลูกปาดไปปะแทะลูกขึ้นตีนี่ก็ ถือว่าเป็นแผลที่เปรียบได้ค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ นี่คือค่ายโคราชนะครับ ขานอกนะครับพี่เงาะกิ่งแก้วนะครับ ไม่รู้ว่าลูกเมียมีหรือเปล่าแต่เห็นทีที่สนามนะครับ พี่เงาะกลินนะครับหรือว่าฉายาเงาะกิ่งแก้วนะครับขานอกประจำค่ายกิ่งแก้วนะครับ โอเคเวียงกล้องมานะครับแพ้พับสดนะครับ นี่คือ ขุนศึกนะครับของค่ายโคราชนะครับ มาละแพ้พับสดสวัสดีครับ นี่นะครับ เขาอยู่ในวงการตะกร้อเดิมพันมาเกือบ10 ปีนะครับ ริ้วรอยตีนกาเริ่มมีเรื่อยๆนะครับเทียบเคียงกับฟูแล้วนะครับ <laughs> อันนี้คือขานอกเบอร์หนึ่งนะครับ จับมาเท่าไหร่ออกตัวไปเท่านั้นนะครับกำไรไม่ค่อยเหลือนะครับ <laughs> โอเคนี่คือผู้นำทีมของค่ายโคราชนะครับ คนอ่านเหลี่ยมนะครับ
ว่าไงล่ะพี่เจิด สวัสดีครับ แต่ยังไม่เจอมึงอะ
นี่คือลูกเซียนไก่นะครับวันนี้พักเรื่องไก่ไว้เนี่ยสุ่มกันนะครับ เดินสายใครที่ดูคลิปสามหัวเมื่อคืนจะช็อกไปนิดนะสำหรับเจ้าลุดเซียนไก่นะครับ มีแผลหงายท้องกลางสนามด้วยความสะใจนะครับ ถ้าพ่ายแพ้เมื่อคืนก็ ต้องขายไก่กลับไปขายไก่แล้วครับผม <laughs> พลิกนรกนะครับไล่ สามหัวจากแต้ม8-14นะครับพลิกกลับมาชนะ 15-14 นะครับนี่คือสีสันของตะกร้อที่ไม่เคยยอมแพ้นะของค่ายโคราชนะครับผม ทักทายนะครับแฟนๆที่ร่วมชมและภาพสดนะครับ จำนวนผู้ชม39คนนะครับ โอเค สักพักหนึ่งนะครับ โน้ตนะครับกำลังเดินทางมานะครับเป็นแผนนัดนะครับ คู่นี้ใครก็ได้นะครับ จับขานอกนะครับ
ถ้าต่อยกันก็ต้องเอาฝั่ง
บอเดี๋ยวแป๊บนึงเจ๊2-2เหรอ เขาแก้2-2แล้วเจ๊ ถ้า3-2ไม่ไหวอ่ะ
2-2ได้เตะ
ใช่2-2มันเสียเยอะแบบว่าคนหนึ่งตีเนาะ พี่ยาวสวัสดีไอ้เนี่ยฮะพี่ยาวทั่วประเทศนะครับ ฉายา แต่ละคนนะพี่เตี้ยทั่วโลกอย่างนี้นะครับ สักพักก็จะเป็นฟูทั่วจักรวาลนะครับ นี่ซูมพิกัดที่เจ้าเจิดนะครับวันนี้ เดินทางมาให้ห่วงไฟหงเชือดถึงสนามนะครับ <laughs> ดูเวลาสะใจของเจ้าจืดนี่พอๆกับเจ้ารุดเซียนไก่นะครับ ถือว่าเรียกสีสันได้ดีในสนามนะครับเวลาที่ได้แต้มนะครับ แต่ยามเป็นรองมีเจ้ารุดใส่อารมณ์นิดนึงนะฮะ รุดไม่กินโค้กนะครับเมื่อคืน <laughs> รุดโค้กนะครับพลิกนรกนะครับ ชนะ 15-14 ในสนามเดิมพันนะ โอเค เวียงกล้องไว้นิดนึงนะครับขานอกกำลัง น่าจะครบนะครับสำหรับขานอกที่เป็นโซนของเจ้าภาพนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ สนามนี้ดีคือขานอกค่อนข้างสามัคคี เล่นมวยเจ้าถิ่นนะครับไม่มีออกตัวไม่มีอะไรนะครับเล่นแล้วฝั่งแล้วฝั่งเลยนะครับ นี่คือน้องนิกนะครับอายุ15ปีนะครับฝั่งนั้นเลยนะครับ เป้าหมายคือน้องเชียร์สวนตะยามนะครับ น้องเชียร์อายุ14น้องนิกอายุ15นะครับ สวัสดีครับ นี่คือป๋าหมานนะพ่อของน้องนิกนะครับ โคตรตะกร้อแห่งค่ายวชิธรรม58นะครับ สุดยอดนะเรื่องพื้น ป๋าหมานในโน้ตทีมชาติมาวันนี้แก้ไหมเหลี่ยมเข่า 3-1เหมือนเดิม แก้ไหม ส่งค่ารถโน้ตหน่อย เที่ยวก่อนโน้ตภัทรพงศ์นะฮะเดินเข้ามาเดินสายเข้ามาเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อาทิตย์ที่20นะครับก็มาต่อ 2-1 เข่าล้วนๆก็ 3-1 เหลี่ยมเข่าล้วนๆก็ คว้าชัยไปทั้ง เกมนะครับ นี่คือสี สนามศรีนครินทร์ซอย64นะครับ พิกัดก็เยื้องๆกับห้างซีคอนสแควร์ถนนศรีนครินทร์นะครับ ใกล้ๆแยกอุดมสุขนะครับซอยนี้ เป็นซอยที่ตั้งใหม่ขึ้นมานะปกติ โน้ต กำลังมาครับวัดซันแม็กทักทายมาแล้ว ก็แล้วแต่คุยกันครับแต่โน้ตคงสักพักใหญ่เขาอยู่พัทยาอยู่เลย มาเขามาจากพัทยาพี่ปุ๊ คือที่เขาทักมาน้องนิกเขาอยู่ไหมถ้ามาเขาเดินทางมาใช่ มาแน่นอนมาแน่นอน
ของป๋ากบด้วย
เจ้าสนามนะครับก็ สอบถามฟูนะครับเรื่องของเชียร์สนยามนะครับที่เขามาจะเข้ามาแลกข้ามกับน้องนิกนะครับ14กับ15ปีนะครับเชื่อว่าฝั่งน้องนิกมีท่วมถึง 30,000 ขึ้นนะครับ แผลนี้บอกไว้ก่อนผ่านแพ้ประสดนะว่าน้องนิกอายุ15เนี่ย ขึ้นตีไม่เป็นรองผู้ใหญ่เลยนะครับ แต่สำหรับน้องเชียร์ของสนยามยังเป็นครึ่งรอบอยู่เลยนะครับแต่ความชัวร์น้องเชียร์ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าได้ขึ้นตีแล้วก็ไม่ เกี่ยวยากพลาดยากนะครับความเขี้ยวของ ตะกร้อนะครับของค่ายสนยามถือว่าซ้อมได้ตรงจุดนะครับ เตะเหลี่ยมไหนซ้อมเหลี่ยมนั้นนะครับไม่เหมือนฟูนะครับ เตะหัวแปแต่ซ้อมสนุกเกอร์นะครับ เป็นการซ้อมผิดประเภทนะครับ สนามของเราไม่ใช่มีแค่นักตะกร้อนะครับ ก็จะมีพิตตี้สวยๆนะครับแก้มป่องๆนะครับ พิตตี้สาวสวยนะครับว่า เตะเลยไหม จะสู้มาเท่าไหร่ สำหรับที่สอบถามเรื่องจะ ไม่อั้น พี่โป๊ ลงมาเคลียร์แผลไอ้หวงเฟยหงก็เจอเลยเขาถามโคราชพร้อมแล้ว ให้รวมตังค์ไว้เลยดัก ราคาเพดานไว้ประมาณเท่าไหร่ของดักเขาจะได้รวมถูกเพราะบอกว่าหน้าเสือของเขาค่อนข้าง ก็มีอยู่หรือว่าจะให้เขารวมลองดู ดักสู้ถึง 20,000 ไหมอ่ะ ถึงพี่โป๊ เขารวมไว้ก็ประมาณ 20,000 ได้ โอเค พี่กบ โอเค เดี๋ยวนะครับ ครับ พี่กบ เดี๋ยวคุยเรื่องแผลไอ้หงเฟยหงเลยเขาเดี๋ยวเขาโคราชเขาพร้อมแล้วโอเคเดี๋ยวขอตัดแพร่ภาพสดนะครับไว้ที่สุดหล่อนะครับ นานก็พันแล้วฮะ จนถึงปัจจุบันนะครับเก่งตั้งแต่เด็กนะครับ เดินสายตั้งแต่17ปี นะครับอายุเท่ากันกับฟูลิจนอนนะครับปีเดียวกันฮะ อายุ39ย่าง40นะครับ หนุ่มสารคาม โอเค เดี๋ยวขอตัดแพ้ภาพสดตรงนี้นะครับถ้ามี คู่ต่อไปนะครับอาจจะเป็นแผลเดี่ยวนะระหว่างเจ้าจืดโคราชนะครับ กับ เนี่ยนะเจ้าจืดโคราชตามภาพเลยนะครับแฟนๆตะกร้อน่าจะรู้จักดีนะครับผม เหวี่ยงกล้องไปที่ หองเฟยหงนะครับนิดนึงนะครับแฟนๆถ้ายังไม่รู้จักหองเฟยหงเขาเป็นตะกร้อที่อยู่สนามเล็กนะครับ นี่นะครับถือตะกร้ออยู่นะครับเจ้าหองเฟยหง ถูก โอเค